องค์ประกอบของสารละลาย สารละลายคือสารเนื้อเดียวที่ไม่บริสุทธิ์ซึ่งเกิดจากการผสมกันของสารตั้งแต่ 2 ชนิดขึ้นไป ผสมกันเป็นเนื้อเดียวกัน สถานะของสารนะคะ แบ่งออกเป็น 3 สถานะค่ะ คือของแข็ง ของเหลว และแก๊ส สารละลายจะประกอบไปด้วยตัวละลายและตัวทำละลาย นักเรียนทราบไหมคะว่าตัวละลายและตัวทำละลายคืออะไร เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันเลยค่ะ ตัวละลายนะคะ หมายถึงสารที่ถูกตัวทำละลายละลายให้กระจายออกไปทั่วในตัวทำละลาย โดยไม่ทำปฏิกิริยาเคมีต่อกัน ส่วนใหญ่จะเป็นสารที่มีปริมาณน้อยกว่า ส่วนในตัวทำละลายนะคะ หมายถึงสารที่มีความสามารถในการทำให้สารต่างๆละลายได้โดยไม่ทำปฏิกิริยาเคมีกับสารนั้น ซึ่งจะมีสถานะเดียวกับสารละลาย หรืออาจเป็นสารที่มีปริมาณมากกว่านั่นเองค่ะ แล้วเราจะพิจารณาอะไร หรือมีเกณฑ์อะไรที่จะระบุว่าตัวไหนเป็นตัวทำละลายหรือตัวละลาย ใช่ค่ะ นั่นก็คือเราจะใช้สถานะของสารประกอบและปริมาณของสารประกอบค่ะ เราลองมาพิจารณาจากสถานะขององค์ประกอบในสารละลายกันก่อนค่ะ สถานะแตกต่างกัน ถ้าสารใดมีสถานะเหมือนสารละลาย สารนั้นจัดเป็นตัวทำละลาย ซึ่งส่วนใหญ่เป็นสารที่มีปริมาณมากที่สุด นอกจากนั้นสารอื่นๆจัดเป็นตัวละลาย ดังนั้นนะคะ ของแข็งสีฟ้าในภาพนี้จัดเป็น ตัวทำละลายหรือตัวละลายคะใช่แล้วค่ะ เป็นตัวละลายค่ะ และของเหลวใสในภาพนะคะ จัดเป็น ตัวทำละลายค่ะ เพราะว่าของเหลวในภาพนี้นะคะ มีสถานะเดียวกันกับสารละลายนั่นเองค่ะ คราวนี้นะคะ ถ้าองค์ประกอบในสารละลายมีสถานะเดียวกัน เช่นของเหลวกับของเหลว เราจะระบุว่าสารที่มีสถานะมากที่สุด จัดว่าเป็นตัวทำละลาย สารอื่นๆที่เหลือนะคะ จัดเป็นตัวละลายนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ ของเหลวในขวดแรกนะคะ จัดเป็นตัวละลาย เพราะมีปริมาณน้อยกว่า ส่วนของเหลวในขวดใหญ่นะคะ จัดเป็นตัวทำละลาย เพราะมีปริมาณมากกว่าค่ะ เพื่อให้นักเรียนนะคะเข้าใจมากขึ้น เราลองมาระบุตัวละลายและตัวทำละลายจากตัวอย่างนี้กันดูนะคะ สารละลายนี้คือน้ำเชื่อม ก่อนอื่นเรามาดูว่าน้ำเชื่อมนะคะ มีสารอะไรเป็นส่วนประกอบบ้าง น้ำเชื่อมนะคะ นั้นจะประกอบด้วยน้ำซึ่งเป็นของเหลวและน้ำตาลทรายซึ่งเป็นของแข็งค่ะ ซึ่งนะคะทั้งสองนะคะ จะมีสถานะต่างกัน ดังนั้นนะคะเราจะพิจารณาดูว่าสถานะของสารใดนะคะ ที่เหมือนกับสารละลายตัวสุดท้ายก็คือน้ำเชื่อมนะคะ อะไรนะ ใช่แล้วค่ะ น้ำนะคะจะมีสถานะเป็นของเหลวเหมือนกับน้ำเชื่อม ดังนั้นเราจะระบุว่าน้ำคือตัวทำละลาย และน้ำตาลทรายคือตัวละลายค่ะ หวังว่านักเรียนนะคะ คงจะรู้จักองค์ประกอบของสารละลายมากขึ้นนะคะสำหรับคลิปนี้ครูก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ